ก่อนหน้านี้เผยภาพ 7-Eleven ในกัมพูชา ของที่วางขายหายไปเยอะ บางชั้นปล่อยว่าง จนมีผู้ใช้ Reddit โพสต์ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า แค่อยากรู้เฉยๆว่า คิดว่า 7-Eleven จะปิดสาขาในกัมพูชาหรือเปล่า ดูเหมือนพวกเขาจะไม่เติมสินค้าแล้ว พนักงานก็เอาแต่เล่นกันอย่างสบายๆ ไม่มีลูกค้าเลย ทุกคนคิดยังไงกันบ้าง ทำให้มีผู้เข้ามาให้คำตอบใน Reddit เช่น สาเหตุที่ 7-Eleven เป็นแบบนั้นก็เพราะกัมพูชามีปัญหากับไทย เราต้องรอให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติก่อน หลายสาขาปิดไปแล้ว ไม่มีทางที่อีกปีหนึ่งจะเหลืออยู่แน่ๆ น่าเสียดายจริงๆ เพราะฉันว่ามันสะดวกมากที่จะไปซื้อกาแฟตอนตีห้า และรู้สึกเห็นใจพนักงานที่จะต้องตกงาน มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ชาวกัมพูชายังจำได้ว่าคนไทยปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไร พวกเขาจะไม่สนับสนุนสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับไทยอีกต่อไป 7-Eleven บางสาขากำลังทยอยปิดตัวลงแล้ว ฉันคิดว่าผู้ที่ถือครองสิทธิ์ในกัมพูชา อาจจะยังคงเปิดบางสาขาไว้ในทำเลที่มีผู้คนพลุกพล่าน เนื่องจากข้อผูกพันทางกฎหมาย ยากที่จะคาดเดาอนาคตได้ ล่าสุดเพจทำไมถึงเจ๊ง ได้เผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า โดยในเวลานี้ร้าน 7-Eleven ในกัมพูชา มีภาพ shelf วางสินค้าว่างเปล่าหลายโซน จึงเกิดเป็นคำถามหลังจากเหตุการณ์นี้เคยเกิด สองถึงสาม ครั้งในปีที่แล้ว โดยเกิดในช่วงมีการปะทะกับไทย แต่วันนี้เวลานี้ไม่มีการปะทะ ทำไมของใน 7-Eleven กัมพูชา จึงว่างลงหลาย shelf และหลายสาขาแม้แต่ในสาขากรุงพนมเปญ เรื่องนี้เรามีเฉลยครับ เนื่องจากข้อตกลงเริ่มธุรกิจที่ทาง ซี พี ทำสัญญาไว้กับกัมพูชาครับ ในข้อตกลงทั้งหมด มีข้อสำคัญคือต้องจำหน่ายสินค้า local หรือสินค้าในประเทศอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสินค้าที่ขายใน 7-Eleven กัมพูชา ที่มามีผลกระทบตอนนี้เพราะ หนึ่ง ก่อนหน้านี้มีสัดส่วนของสินค้าชัดเจน แต่ด้วยนโยบายของรัฐบาลที่เปลี่ยนบ่อยๆ โดยเฉพาะการแบนสินค้าไทย การงดนำเข้าสินค้าไทย ทำให้สินค้าคงสต็อกไม่นิ่ง มีของขาดตลาดหลายช่วง โดยเฉพาะสินค้าที่ผลิตในไทย สอง ทาง 7-Eleven มีการวางแผนสำรอง สลับสินค้าในการวางขาย มีแผนรองรับแต่มีหลายปัจจัย ทั้งการนำเข้าที่ล่าช้า การตรวจสอบเข้มของเจ้าหน้าที่ ส่งผลให้สินค้าจากต่างประเทศเข้ามาช้าลง สาม จุดสำคัญ สินค้านำเข้าจากไทยที่หายไป จริงๆทาง 7-Eleven มีพร้อมเติมบน shelf แต่ไม่สามารถวางเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เนื่องจากข้อกำหนดอาจโดนปรับหรือผิดข้อตกลงได้ ซึ่งทาง 7-Eleven ต้องระมัดระวัง สี่ สินค้าทดแทนของกัมพูชาจำนวนหนึ่งกลับไม่ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบของทาง 7-Eleven ตรงนี้เข้าใจได้ หลายแบรนด์เพิ่งผลิต เพิ่งจดทะเบียนบริษัทเสร็จ หลายบริษัทก่อตั้งไม่ถึงปี การจะผ่านมาตรฐานของ 7-Eleven ไม่ใช่เพียงผลิตเสร็จ ต้องดูมาตรฐานการผลิต โรงงานที่ผลิต แพคเกจจิ้ง จำนวนคงสต็อก กำลังการผลิต ซึ่งเราพอทราบมาตรฐานในการตรวจรับของ 7-Eleven อยู่แล้ว ห้า เมื่อสินค้าไทยเพิ่มไม่ได้ ติดข้อตกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสินค้าทดแทน ชดเชยที่ผลิตในกัมพูชาไม่ผ่านมาตรฐานในการจำหน่ายผ่าน 7-Eleven จึงเกิดอัตราส่วนที่ไม่สมดุล โดยเหตุผลหลัก ห้า ข้อ จากเดิม 7-Eleven สนใจรุกตลาดกัมพูชา ตั้งเป้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิด หนึ่งร้อย สาขาทั่วกัมพูชา ต้องชะงัก และเริ่มมีการปิดสาขาที่คนใช้บริการน้อย แต่ยังคงสาขาแม่เหล็กที่อยู่ในตัวเมืองและจุดท่องเที่ยวต่างๆ สรุป 7-Eleven ปรับตัวตามสภาพธุรกิจตามความเป็นจริงครับ ไม่ใช่เพราะเป็นบริษัทจากไทย ไม่พอใจเลยจะถอนการลงทุน อย่าโทษทางไทยครับ แต่เป็นเพราะยอดขายที่ลดลง การแบนสินค้าไทยพร่ำเพรื่อ การรณรงค์สินค้ากัมพูชา การปิดด่าน คือตัวจุดชนวนให้ 7-Eleven จำเป็นต้องปรับตัวตามสภาพความเป็นจริงครับ ทำให้มีชาวเน็ตไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่น คุยกับเพื่อนกัมพูชาเหมือนกัน เขาบอกพวกชาตินิยมในบ้านเขาโคตรโง่ ไปแบนสินค้าไทย เราต้องพึ่งกันหลายอย่าง มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนัก อย่างน้อย ซี พี ก็สูญเสียตลาดตรงนี้ไป แต่ช่วยอะไรไม่ได้ ความสัมพันธ์แบบนี้คงใช้เวลาอีกนานในการฟื้นฟู ส่วนสินค้าทดแทนก็มีสินค้าจากจีน และเวียดนามที่พร้อมจะเข้าไปทดแทนครับ อาจจะจบไม่สวย แต่อย่างน้อยประเทศเขาก็จะถอยหลังลงไปได้อีก เสน่ห์ของการท่องเที่ยวไทย หนึ่งในนั้นคือของกินใน 7-Eleven ที่ทำให้นักท่องเที่ยวติดใจ ไปดู Reddit สาขาแถวผับซีด เสียมเรียมปิดแล้วหนึ่ง สาขาเกาะเพชรกลางพนมเปญก็หยุดก่อสร้างไปเฉยๆ สีหนุวิวก็ปิดหมด แต่มีอีมาร์ทเกาหลีมาแทน จะสงสารแต่หันมาเห็นอีกโพสต์เคลมชุดไทย วัฒนธรรมไทย โบราณสถานไทย บวกด่านไทยเป็นโจรเสียม แล้วก็ปล่อยให้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมต่อไป ที่ผ่านมาสินค้าเขมรมีพอเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ๆไม่พอขึ้นมา นี่เพราะเขาผลิตส่งไม่ทัน หรือปกติเอาของ โอ อี เอ็ม จากไทยไปแปะป้ายนะ มันก็ไม่ยอมรับกันหรอกจ้า ว่าเศรษฐกิจบ้านมันกำลังถอยหลัง แต่มันจะมาสมน้ำหน้าไทยแทนว่ามันแบนจนสำเร็จปากมันบอกแบนไทย แต่ก็ใช้ของไทย พวกนี้มันกะล่อนปิ้นปล้อนกันทั้งนั้น ซี พี ไม่ศึกษาตลาดก่อนลงทุนเลยเหรอ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ local เขมรมันทำได้หรอ ไร้ความสามารถจะตาย รอฮุนเซนตุยกับโดนยึดอำนาจเท่านั้น การค้าก็จะกลับมาเหมือนเดิม การแบนสินค้าเกิดจากผู้นำปลุกระดมไม่ใช่ชาวบ้าน ความจริงตั้งแต่มีปัญหากันเดือนแรก นายทุนควรทยอยถอนตัวออกมาด้วยซ้ำ รู้ว่าเสียตลาดให้ชาติอื่น แต่ตอนนี้มันลากมาจะเจ็ดเดือนแล้ว ไม่รู้จะยื้อไปเพื่ออะไร สัญญานี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจของกัมพูชากำลังจะพินาศ หากนักลงทุนที่จะนำความเจริญมาให้เริ่มถอนตัว แต่สื่อของกัมพูชายังสนองงานของรัฐบาลโดยไม่มีความละอายแก่ใจ อ้างว่าเศรษฐกิจของไทยต่างหากที่กำลังจะพังลงเพราะรบกับกัมพูชา การบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะแย่ไม่ใช่เรื่องที่คนไทยต้องโกรธ เพราะมันย่อมเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว และสื่อของไทยก็ทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีด้วยการเตือนรัฐบาลและประชาชนด้วยซ้ำเกี่ยวกับประเด็นนี้ แต่การที่สื่อของกัมพูชาละเลยที่จะเตือนพี่น้องร่วมชาติของตัวเองว่าเศรษฐกิจของประเทศตัวเองก็จะพังเช่นกัน หากมุ่งมั่นไปสู่การปะทะกับไทย โดยเชื่อผู้นำแบบโดยไม่รู้จักคิดพิจารณาหรือทักท้วง นี่คือการทำงานของสื่อเฮงซวย เพราะเท่ากับชักนำประชาชนไปสู่ปากเหว เพื่อสนองนโยบายอันเฮงซวยของรัฐบาลตระกูลฮุน เพราะปากท้องประชาชน การเงินการธนาคาร การจ้างงาน และสภาพเศรษฐกิจทั้งมวลของกัมพูชา นั้นเข้าขั้นแย่เต็มที แต่ตระกูลฮุนและสื่อกัมพูชา ช่วยกันปกปิดเอาไว้ แล้วยังพยายามให้คนเขมรเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะพัง ทั้งที่ตัวเองนั้นจะไม่มีกิน หาก 7-Eleven ทั้งหมดในกัมพูชาปิดตัวลง ชาวเขมรคงออกมาพากันดีอกดีใจและสาปส่งแบรนด์ไทย ว่านี่แหละคือผลงานจากแบรนด์สินค้าไทยของคนกัมพูชา